มาดูกันครับสถานการณ์คู่นี้นี่ ถือว่ายังเป็นไปได้ทุกอย่างครับ ยกที่3ครึ่งทางครับ ขยับเดินเร็วขึ้นแต่เจอแล้วครับจับในตีครับ นี่คือเขตพื้นที่ของธีเดชครับตีครับ ล็อกไว้ล็อกแล้วตีครับ จับนี่อาจจะไม่ได้เปรียบครับแต่ตีไว้ก่อนครับธีเดช
หมัดซ้ายครับอัปเปอร์คัตขวาหมัดซ้ายตรงครับหนักกระจายเล็กน้อยครับแต่ว่าธีเดชยัดไส้ ต่างคนต่างเหน็บครับ เหน็บมาเหน็บคืนครับเหน็บมาเหน็บปืนไปชิงครับชิงเทครับ จังหวะขาลอย จังหวะดีมากนะครับท็อปกันเมื่อสักครู่เอาเตะขวาครับต่อยลำตัวครับ แก้กันแบบทันควันเลยครับ แทงขวาไปซ้ายโต้ขวามาขวาคืน ซ้ายไปซ้ายคืนไม่โกงกัน
แยกครับ สับมือเดินต่อขยับซ้ายโอ้โหการคอครับแม่แต่ยังเบาไปหน่อยครับ เข้าไปชาร์จวงในล็อกแล้วหมุนหมุนหมุนครับหาเหลี่ยมครับ ตีได้ครั้งหนึ่งครับธีเดช
ก็ไม่ได้ส่งจากสะโพกนะครับ จังหวะเตะซ้ายขึ้นก้านคอเอาเตะขวามาก่อนครับธีเดช เตะซ้ายขึ้นไปโอ้โหคราวนี้ได้น้ำหนักเลยนะครับแต่ว่าแทงซ้ายโต้คืนมาครับ บิดมาแม่เสียดายครับแม่แทงเข่าช้อนไม่ได้ครับแต่ก็ถือว่าบิดได้สวยเลยครับท็อปกันแยกออกมา นี่สองสาวครับชาวต่างชาติเยอะนะครับส่วนใหญ่ก็มากับเพื่อนทั้งนั้นแหละครับไม่ได้มากับแฟน
ถูกต้องครับ อยากมาพิสูจน์ว่าเขามากับเพื่อนจริงเปล่ามาดูได้ครับที่เวทีครับ โอ้โหแล้วบนเวทีเริ่มที่จะตีแล้วครับข้างบนนี่ชักจะไม่เป็นเพื่อนกันแล้วครับพี่ป๋องครับ
ครับ เอาความเป็นเพื่อนวางไว้ก่อนครับคนหนึ่งต่อยคนหนึ่งเตะครับ ตั้งแขนเอาไว้ครับท็อปกันแทงซ้าย แทงซ้ายโต้จากธีเดชครับ แทงซ้ายพยายามจะงัดศอกนะครับ แทงขวามาครับธีเดช ซ้ายครับท็อปกันเด้งตีซ้ายครับ และก็ไพฑูรย์กบกลางครับไม่ซ้ายไม่ขวาแล้วครับแยกออกมาก่อน
แยกครับ ขวาครับโอ้โหหมัดฮุกขวาครับเด้งตีครับธีเดชตอนนี้นี่ถึงตัวตลอดครับ ตีไปทีหนึ่งครับโอ้ท็อปกันตอนนี้นี่จะแก้ยังไงครับเพราะว่าหายใจลดต้นคอเลยครับธีเดช
ก็พยายามชกในเกมของตัวเองครับธีเดช นอกได้ในแกดีอยู่แล้วครับเครื่องหมายการค้าครับท็อปกันพยายามจะเน้นที่หมัดฮะเพียงแต่ว่ามันยังคลำจุดสลบไม่เจอเท่านั้นเองครับ พอนวดมานวดคืน แยกออกมาอีกครั้งหนึ่งครับไพฑูรย์กบกลางครับ
ซ้ายครับเหลือก็มีหมัดขวาครับ ท็อปกันเจอแข้งขวาของธีเดชครับถึงตัวแล้วยัดซ้ายครับ ถึงตัวอีกแล้วครับเกาะในครับ แล้วก็เหน็บไปทีหนึ่งครับ
แยกมาครับแยกมา เตะขวาครับธีเดช แม่ต่อย 1-2 ครับท็อปกันนะครับแล้วหมดยกครับพักกันสักครู่เดียว ของโปรโมเตอร์หนุ่มไฟแรงครับเดียเกียรติเพชรหรือว่าทิติวัฒน์ธีระเดชพงศ์ ซึ่งตอนนี้ก็ไปทัวร์อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ จะไปบ่อยมากเลยนะครับ
ครับ
โปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรปีนี้นี่ไปญี่ปุ่นนี่หลายรอบมาก
เดี๋ยวกลับมาแล้วไปอังกฤษต่อนะครับพี่ป๋องครับ
โอ้โห แม่ชีวิตนี่ช่างมีความสุขซะนี่กระไรนะครับแต่ว่าทีมงานที่อยู่ก็คุณภาพล้วนๆนะครับพยายามจะรังสรรค์คู่มวยดีๆครับ ให้แฟนมวยได้ชมกันหลากหลายรายการเลย
ใช่ครับ
ส่วนทุกวันอาทิตย์ก็เวลานี้เลยครับ
ดูครับจังหวะภาพช้าครับ เตะขวาครับ คือจังหวะเกมบุกเกมเดินของธีเดชนี่บี้แบบหายใจชนิดที่หายใจลดต้นคอเลยครับเล่นงานทางด้านท็อปกันนี่โอ้โหต้องบอกว่าหายใจลำบากมากๆครับพี่ป๋องครับ
ก็ถือว่าชกในแผนนะครับ ถ้าเกิดแผนแตกมาก็ยุ่งฮะ เดี๋ยวต้องดูครับว่าจะจบยังไงครับคู่นี้ครับ ลูกหลานจาก2จังหวัดใหญ่จาก2ภาคนะครับภาคอีสานก็นครราชสีมาครับบ้านของท็อปกันครับ ภาคใต้ก็นครศรีธรรมราชครับบ้านของเจ้าธีเดช ขอบคุณบริษัทพนมนาคราชจำกัดนะครับบริษัทที่มีชื่อเสียงด้านการประกอบกิจการรับเหมาก่อสร้างอาคารที่ไม่ใช่ที่พักอาศัยยาหมองน้ำเชงเชงอิ้วกลิ่นยูคาลิปตัสโดยบริษัทเกียรติทวีเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัด 02 941 5764-6 ครับดูบนเวทีครับ
เอาครับเน้นครับเน้นหมัดเลยครับท็อปกันครับ ทิ้งอาวุธทุกอย่างไว้ก่อนครับเน้นหมัดกับศอกครับเด้งตีไปก่อนครับ พยายามจะลูดออกมาครับของท็อปกันครับแต่ในทีเด็ดแกก็เหนียวครับ ซ้ายครับเตะไปก่อนครับต่อยครับ โอ้เจอแข้งขวาครับหมัดต่อยไปเจอแข้งขวาสวนขึ้นมา ล็อกไว้ผลักออก
โอ้ยดักเตะครับแต่ว่าท็อปกันนี่ฮึดเลยนะครับในยกนี้ครับ ในก็เป็นทีของธีเดชเขาอะครับ แยกออกมาครับท็อปกันต้องเสี่ยงหมัด ต่อยได้ทุกยกอยู่แล้วครับหมัดครับ ต้องนักมวยต้องประเมินตัวเองด้วยครับ ถ้าเกิดเข่าสู้ลำบากก็ต้องหาอย่างอื่นมาแก้ละ ตีได้ไหมเข่าซ้ายครับ เข่าซ้ายครับ
นี่ครับ แกะค่อนข้างลำบากครับ แข้งขวาโอ้ยกระเด็นเลยครับเอาครับขวาอีกทีครับ พยายามเน้นต่อยหมัดครับท็อปกัน ล็อกไว้ลูดไว้ครับนี่ก็เป็นการปิดเกมเดินเกมบุกของทางด้านท็อปกันไว้เลยครับจากธีเดชครับ ล็อกลัดเอาไว้เตะขวาดักไว้ขวาอีกทีครับ โอ้ยืนห่างก็มีแข้งครับ ยืนติดตัวหายใจรดต้นคอก็มีเข่าครับธีเดช
ค่อนข้างจะครบเลยนะครับ ภาคนี้นี่ ถือว่าดีขึ้นเยอะมากครับ แยกออกมาครับ แต่ว่าท็อปกันก็ยังไม่ยอมครับ ไม่ท้อสักอย่างครับไม่สู้ก็ไม่มีรูชนะ ขยับเข้าไปครับ ขยับเข้าไปครับยังสร้างจังหวะของตัวเองอยู่ครับหมัดซ้ายครับ ทิ้งเตะมาก่อนครับ ธีเดช
แล้วปัญหาตอนนี้นี่คือ ทางด้านธีเดชนี่เมื่อก่อนนี่จะเป็นมวยที่โดนไม่ค่อยได้ครับแต่เดี๋ยวนี้นี่พัฒนาขึ้นเยอะครับเอาครับ พูดถึงโดนไม่ค่อยได้นี่โดนศอกเลยครับมีหน้าสะบัดเล็กน้อยครับธีเดช
เพราะฉะนั้นนี่คุณแชมป์ต้องชมบ่อยๆฮะ
<laughs> ต้องชมนะ
<laughs> ให้กองเชียร์ของท็อปกันได้เฮบ้าง แต่ว่ากอดไว้ก่อนครับ เนี่ยครับประกันความเสี่ยงครับ ถ้าเกิดชิดแบบนี้ศอกตีไม่ได้หมัดต่อยไม่ได้ครับ แล้วก็ดักเตะดักเตะครับหูขวาต่อยซ้ายครับ ก็พยายามจะขวาคอไว้ครับทางด้านของธีเดช
ถึงตรงนี้นี่คือ ยอมลงทุนแบบสุดๆครับ รับแข้งคู่ต่อสู้ก่อนครับ แล้วก็เข้าไปต่อยครับแต่มันยังไม่เข้าจุดโฟกัสครับ ช่วงท้ายครับเตะมาบล็อกได้หมัดซ้ายครับ หมัดเนี่ยต่อยได้ครั้งเดียวครับ ช็อตต่อเนื่องมันยังไม่มีครับท็อปกันครับ เอาครับหมดยกที่4ครับ มีเหมือนเลือดไหลออกมาเหมือนกันครับ จังหวะต่อย 1-2 ครับเตะซ้ายครับ หมัดขวานี่คล่อมไปนิดนึงครับ จังหวะแข้งถึงก่อนครับของธีเดชครับ ขยับเข้ามาหมัดครับแต่แข้งถึงก่อนอีกแล้วครับดักไว้ก่อนครับแข้งขวาครับของธีเดชครับ หมัดซ้ายครับอัดเข้าไปเต็มลำตัวต่อยได้เหมือนกันครับแต่ได้ทีเดียวครับท็อปกันครับ หมัดขวานี่ได้ครับช็อตต่อเนื่องไม่มีครับ นี่ครับบริเวณที่มุมของมุมน้ำเงินครับท็อปกันครับ นี่ครับพี่เบนเกียรติทองฤทธิ์บอกว่าตั้งใจต่อยเลยครับต่อยท้องต่อยหน้าต่อยท้องต่อยหน้าครับ อ่ะมาดูกันสิว่า ติวเข้มที่มุมช่วงพักยกเนี่ย จะทำให้ได้ออกมาตามคำสั่งหรือเปล่าครับ
ครับ คือบอกมันก็ง่ายครับ ไอ้ทำเนี่ย มันจะยากง่ายขนาดไหนครับ แต่ว่าเชื่อว่านักมวยทุกคนก็มีความพยายามสูงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วล่ะครับ คนที่อยู่ด้านล่างบางทีอาจจะเห็นอะไรได้ชัดเจนที่สุดนะครับว่าสถานการณ์แบบนี้จะต้องสู้เขายังไงครับในยกต่อไปครับ เช่นเดียวกันครับ คนที่ มั่นอกมั่นใจว่าทำได้ดีกว่าตลอด4ยกที่ผ่านมาก็พยายามป้องกันเอาแม่เอาโดนฮุกขวาครับแม่เอาโดนขวาโดนซ้ายโดนขวาโดนซ้ายเนี่ย ครับไม่สู้ก็ไม่มีรูชนะของแท้กอดไว้ก่อนครับอำนาจเดชหรือว่าเจ้าธีเดชครับ
โอ้เอาครับแม่ตุบปะตุบเป๋เหมือนกันครับ อยากมีเวลาครับฮุกขวาครับท็อปกันสับศอก ครับต้องถอยครับธีเดช ถอยมาตั้งหลักก่อนครับเตะขวาท็อปกันแม่จังหวะต่อยหลุดแล้วโดนก่อนเอาไว้ครับ ผลักออกยังไงครับสับศอกลูดมาล็อกตีก่อนครับธีเดชเกาะไว้ก่อนครับเจอศอก เดินต่อท็อปกัน
โอ้ได้เชียร์เลยครับได้เชียร์เนี่ยครับ เนี่ยครับไม่สู้ก็ไม่มีรูชนะจริงๆครับมันต้องสู้เท่านั้นแหละครับเอาแทงมาแทงครับธีเดชก็ดันเข้าเชือกโอ้ วิกฤตหายวิกฤตยังครับหายวิกฤตยัง แยกมาแยกมาครับท็อปกันยังฮึดต่อครับยังฮึดต่อครับธีเดชสวมหมวกกันน็อกแน่นขึ้น
นี่ครับของมันโดนกันได้ครับแม่จังหวะ ต่อยที่ไม่โดนครับ ขอทีเดียวครับดูลักษณะท่าทางท็อปกันครับ ส่วนธีเดชอ้าวโดนอีกแล้วครับหมัดขวาครับแม่ต้องกอดครับ โอ้ยกที่แล้วชมอยู่ดีๆครับว่าทนได้ครับ ยกนี้ขาปัดไปปัดมาครับ
เนี่ยครับคือบางทีไอ้ที่ทนได้อาจจะเป็นโดนอีกจุดหนึ่งเหลี่ยมหนึ่ง เตะขวาครับหุ้ยจังหวะบวกครับท็อปกัน ต้องฮึดขึ้นมาฮึดขึ้นมาครับธีเดชตีกันเสียงออกขวาทีซ้ายทีตัดขวาลำตัวไม่โดนมาจะไปไหนมาให้ต่อยซะดีๆมาให้ต่อยซะดีๆฮุกขวาเอาเตะขวาเพี้ย ต่อยซ้ายไม่ถึง
ไปครับ ขยับดูครับ พยายามเตะแล้วฮุกขวาครับฮุกขวาไม่โดน ท็อปกันฮึดอีกสักชุดมีไหมครับ ตอนนี้นี่ธีเดชดูเหมือนว่าฟื้นแล้วครับพยายามไม่เป็นเป้านิ่งครับ โดนหมัดขวาแล้วตั้งกำแพงคาไว้เลยครับธีเดช
หายใจไม่ทั่วท้องแล้วครับกองเชียร์ โอ้ ไปต่อครับยังมีเวลาเหลือนะครับ5 วิ 10 วิมันก็พลิกโลกมาแล้วครับ เพราะฉะนั้น เริ่มต้นจากการต่อยแมตช์เจอศอกขวาของธีเดชมาก่อน ตอบกัน ก็ไม่เป็นเป้านิ่งแหละครับธีเดชครับ ไม่ใช่กลัวนะครับก็ชกในแผนของตัวเองครับ พยายามบิดโอ้ยล้มจนได้ลุกขึ้นมา ท้ายๆแล้วจริงๆ
เอาครับประมาณสัก10 กว่าวินาทีครับ จะมีหมัดผีจับยัดไหมครับ หลุดวนออกโอ้ยแม่แล้วก้านคอคืนไปครับ โอ้โหท็อปกันแกก็ทนดีเหลือเกินครับ จังหวะสุดท้ายนี่ดีครับกรรมการช่วยดึงหลบไปก่อนครับ โอ้ ก็ชื่นชมครับทั้งคู่ครับ ธีเดชก็ถือว่าทำมาได้ดีมากๆครับแล้วก็จังหวะยกสุดท้ายท็อปกันก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันครับ รวบรวมคะแนนครับ กรรมการไพฑูรย์ครับ ใบที่2ครับมาถึงใบสุดท้ายครับ ที่กรรมการชนินครับก่อนที่จะหันไปที่นักชกมุมแดงครับ ธีเดชช้างนครศรีครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับชนิดที่ หายใจไม่ทั่วท้องเหมือนกันครับยกสุดท้ายครับยินดีกับผู้ชนะครับเป็นกำลังใจกับผู้แพ้ครับ